เพราะหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนเราจะต้องมี non-farm และนี้ที่ผมบอกว่ามันอาจจะมีการ spike ลงมาแรงๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าสนใจกว่าคือบริเวณ 2,640 เหรียญนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าลงมาได้เก็บของระยะสั้นเพื่อเล่นรอบเล่นเก็งกำไรนะทำได้ แต่ถ้าไอ้เก็บยาวตรงนี้เก็บไหมไม่เก็บนะครับ เพราะว่าเราให้เก็บบริเวณตั้งแต่ 2,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้ว เรามีหน้าที่ค่อยๆทยอยขาย อย่ารีบโลภอย่ารีบขายหมูเยอะนะครับ ก็ค่อยๆทยอยขายไปตามลำดับดีกว่านะครับ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน gold2go by intergold เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับ กลับมาอีกนะครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับ แล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับ ก็จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราบอกกันนะครับว่าทองคำเนี่ยดูท่าจะทะลุแนวต้าน 2,600 เหรียญนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็คือจะบอกว่าเนี่ยมันน่าจะทะลุไม่วันศุกร์ก็วันจันทร์หรือว่าใน week นี้แน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับทะลุไปเกือบ 2,700 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทองคำก็พุ่งต่อไม่หยุดและอย่างที่บอกกันนะครับ ว่าบอกนักลงทุนบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาตลอดนะครับ ว่าหลังจากตอนนี้เองเนี่ยทองคำจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าโฟโมนะครับ สภาวะโฟโมคือสภาวะที่คนเนี่ยกลัวที่จะตกรถกลัวที่จะไม่ได้ซื้อกลัวที่จะไม่ได้ทำกำไรในอนาคต โดยไม่ได้สนใจว่าราคาจุดนี้เนี่ยมันแพงหรือยังนั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันนี้คำถามว่าโฟโมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้นะมันจะแรงกว่านี้อีก ทองคำนะครับมีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นต่ออีกนะครับ เพราะว่าเรายังเห็นเลยว่าข่าวในตลาดยังไม่ได้ชักจูงให้นักลงทุนเนี่ยนะครับมีความคาดหวังมีความฝันอย่างไกลนะครับเท่าไหร่นะครับเรายังไม่เห็นข่าว Goldman Sachs JP Morgan Morgan Stanley นะครับหรือว่าจะเป็น Reuters หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยออกมาพูดว่าทองคำจะไป 2,800 จะไป 2,900 จะไป 3,000 เหรียญนะครับ เรายังไม่เห็นตรงนั้นที่พูดนะครับ จะมีข่าวก็ ล่าสุดนะจะเป็นดูเหมือนจะเป็นข่าวร้ายเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ ก็คือ ประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนเพิ่งออกมา ผลออกมานะมีการนำเข้าทองคำจากฮ่องกงปรับตัวลดลงนะครับ แต่ว่าคือต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าราคาทองคำมันปรับตัวขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับแล้วประเทศจีนเนี่ยมีการสต็อกทองคำค่อนข้างเยอะรวมถึงราคาที่มันสูงแบบนี้เนี่ยการนำเข้าทองเนี่ยมันน้อยลงไม่ได้เป็นเรื่องน่าแปลกใจอะไรนะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยผมว่าไม่ควรมาเป็นข่าวที่กระทบต่อราคาทองคำด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็เห็นราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ล่าสุดก็มีปรับตัวลงมา 20-30 เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะนักลงทุนก็จะถามว่าเอ้ย เราซื้อเลยดีไหมนะครับทองคำจะขึ้นต่อไหมนะครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับทองคำณปัจจุบันนี้เนี่ยจะไปต่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในช่วงกราฟแล้วกันนะครับแต่ว่าเกริ่นให้นักลงทุนมาก่อนเลยว่าณปัจจุบันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสถานการณ์ที่เราจะต้องกังวลว่าทองคำเนี่ยจะหยุดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับให้จับตามอง3อย่าง นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ย3อย่างนี้เนี่ย ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ ต้องบอกตรงว่าคือยังไม่น่ากังวลว่าทองคำจะปรับตัวลงแล้วกันแต่กำลังจะใกล้ถึงจุดจบหรือจุดสูงสุดของทองคำแล้วอันเนี้ยคิดว่าใช่นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันเหมือนเดิมนะ3อย่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเกริ่นไว้ในตอนแรกก่อนนะครับอันแรกคือนโยบายทางการเงินนะครับถ้ามีการปรับลดในครั้งที่3 2 3 4เนี่ยนะครับหลังจากครั้งพวกนั้นเนี่ยทองคำจะไม่ได้รับอานิสงส์ขาขึ้นละนะครับเพราะว่ากระแสเงินจะถูกพักเงินเป็นระยะเวลาหนึ่งและพร้อมที่จะกลับเข้าไปลงทุนอันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่2เนี่ยคือความน่าสนใจของทองคำจะปรับตัวลดลงด้วย เพราะว่าในเงินเนี่ยสมมุติว่าเราพักทองคำ นะครับแต่พักในขาเงินเนี่ยนะครับคือในเมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วนะครับสถานการณ์คลี่คลายบริษัทต่างๆเริ่มปรับตัวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดได้แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดโฟลไหลกลับหรือว่าเกิดธุรกิจจริงๆเกิดการลงทุนจริงๆเริ่มเห็นช่องทางในการทำเงินนะพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้กระแสเงินเนี่ยไหลกลับไปนะครับซึ่งนี่เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2นะครับก็คือข่าวในตลาดนั่นเองนะครับถ้าเกิดตลาดเนี่ยนะครับเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยมีข่าวดีมีข่าวที่ผมบอกเนี่ยแบงก์ต่างๆเริ่มมีการ พูดข่าวดีมาเยอะเนี่ยอันนี้ระวังนะครับให้ระวังตัวอย่างดีเลยนะครับว่าทองคำจะปรับตัวลดลงละนะครับ ส่วนอันที่3นะครับเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้เข้าสู่ภาวะ soft landing อย่างหนักคือระยะเวลาพอมันผ่านไประยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้เข้าสู่สภาวะ soft landing แรงอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ ก็มีแนวโน้มที่ทองคำจะปรับตัวลงด้วยเช่นกันเพราะว่าการที่เศรษฐกิจไม่ถดถอยนะครับกระแสเงินจะไหลกลับเข้าไปในความเสี่ยงทันทีนะครับซึ่ง3ประเด็นนี้เนี่ยผมมองว่าก็ยังไม่เกิดนะครับแล้วก็ยังต้องติดตามมองแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมว่ามันจะเฉลยเราออกมาทีละอย่างนะครับ อ่ะโอเคอันนี้เราก็เกริ่นกันไปมากพอแล้วนะครับจริงๆผมไม่ได้เกริ่นนะเมื่อกี้ผมอธิบายไปหมดแล้วด้วยนะครับซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราติดตามมองในสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะ โอเคเริ่มมาจากรีวิวสัปดาห์นี้กันก่อนดีกว่าเนาะนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็เห็นเลยนะครับว่าในเรื่องของภาพรวม นะครับอ่ะเริ่มมาจากตัว Consumer Confidence ออกมาต่ำกว่า100นะครับรุนแรงเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความเชื่อมั่นภาคผู้บริโภคที่ลดลง ตัวเลขบ้านเห็นอย่างนี้นะเห็นอย่างนี้นะแต่ปรับตัวลดลงนะครับปรับตัวลดลงนะ คือ ให้ดูตรงนี้นะนี่ปรับตัวลดลงนะครับจาก751นะครับลงมาเลย 716K เท่านั้นนะครับก็ปรับตัวลดลงนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นสี เขียวเพราะว่าออกมาคาดการณ์มากกว่าแต่ว่าปรับตัวลดลงกว่าในรอบที่ผ่านมานั่นเองนะ ต่อมานะครับ Durable Good ออกมา0นะครับคาดการณ์ไว้ติดลบนะครับออกมา0ก็คือไม่โตนะครับก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยจริงๆภาพมองมูลรวมผมที่มองนะมันไม่บวกนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ดูไม่ได้ขยายตัวเท่าไหร่ นะครับสิ่งที่ต้องจับตามองในค่ำคืนนี้เลยนะครับคือตัว PCE นั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องของ CPI ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าออกมาลดลงนะครับจากระดับประมาณ 2.9 หรือ 2.5% เท่านั้นนะครับซึ่งใกล้เป้าหมายของเฟดละแต่ว่าต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า CPI นะครับมันรวมอาหารและพลังงานอยู่ด้วยซึ่งพลังงานในรอบนี้เนี่ยออกมาติดลบถึง 4% เลยด้วยกันนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อในภาค ต่างๆเนี่ยพวกค่าเช่าค่าแรงนะครับค่าขนส่งค่าเดินทางเนี่ยนะครับยังอยู่ในระดับ 3.2% ซึ่งก็ยังเยอะมากๆอยู่ดีนะครับแต่ว่าข่าวดีคือหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนพอราคาพลังงานมันเริ่มปรับตัวลดลงมันจะทำให้อานิสงส์ของฝั่งนี้ลดลงด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะพาราเรลลงมาได้มากกว่านี้แล้วเชื่อว่าเงินเฟ้อในอนาคตจะปรับตัวลดลงและผมก็เชื่อว่า PCE ในรอบนี้จะไม่ออกมา 2.7 แต่จะออกมา 2.6% นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้เนี่ยคือแน่นอนว่าเงินเฟ้อออกมาต่ำลงเฟดก็มีความมั่นใจในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้มากยิ่งขึ้นพอมันมากยิ่งขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับกระแสเงินเนี่ยมันก็เริ่มนะครับมันก็ต้องเริ่มกลัวในเรื่องของความถดถอยกลัวในเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็อาจจะพักเงินในทองคำได้มากกว่านี้ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับและแน่นอนว่าทองคำทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีกระแส ในเรื่องของความบวกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในสัปดาห์หน้ากันบ้างนะครับเปิดประเด็นด้วยเฟดเจอโรมพาเวลนะครับในวันจันทร์นะครับแล้วก็วันอังคารต่อมาเลยคือ ISM PMI นะครับแล้วก็ตามมาด้วย เดี๋ยวดูก่อนนะ ตามมาด้วยวันพุธนะครับวันพุธแล้วก็ ADP นะวันพุธ ADP นะครับผมซูมออกดีกว่า ซึ่งเวลาในนี้มันไม่ตรงนะครับผมใช้ time zone มันต้อง G+7 นะโอเค โอเค นี่ โอเค อังคารเฟดพาเวลนะครับเที่ยงคืนนะครับ ISM PMI 3 ทุ่มนะครับ ADP นะครับตอน 1 ทุ่ม 15 1 ทุ่ม 15นะครับ 1 ทุ่ม 15โอเค แล้วก็ วันศุกร์นะครับมี Non-Farm Payroll แล้วก็มีไลฟ์ด้วยนะครับก็ติดตามมองกันได้นะครับซึ่งแน่นอนวันศุกร์ก็ยังมีไลฟ์กันเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่จับตามองเนี่ยผมจะมาไล่ทีละประเด็นประเด็นแรกในภาคอุตสาหกรรมผมมองว่ายังไม่ฟื้นนะยังอยู่ในระดับต่ำกว่า50เหมือนเดิมนะครับซึ่งน่าจะเป็นทิศทางบวกต่อทองคำได้นะครับ ADP ผมไม่คาดหวังแล้วกันออกมาไม่รู้ไปทางไหนเลยนะครับบางทีก็ สวนแบบไม่มี correlation ใดๆนะครับที่จะคาดเดาได้นะครับเพราะฉะนั้น ADP ผมจะข้ามทิ้งไปนะครับแล้วก็วันศุกร์เองนะครับแน่นอนนะว่า Non Farm Payroll เนี่ยผมยังมีมุมมองนะว่าการตกงานของสหรัฐเนี่ยกำลังเกิดขึ้นนะครับยังไม่ได้ผ่อนเบาลงเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในช่วงปรับลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอนมันจะต้องอยู่ในช่วงธุรกิจเปลี่ยนเฟสการบริโภคที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวว่างงานอาจจะยังไม่ได้รีบปรับตัวลงมาเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันยังไม่ลงมาเร็วมันก็น่าจะอยู่ในระดับ 4.2% เทียบเท่าเดิมซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้ทองคำไม่ได้เหวี่ยงขึ้นหรือเหวี่ยงลงเท่าไหร่แต่ในช่วงข่าวออกเนี่ยถ้า unemployment rate ไม่เหวี่ยงใช่ไหมมันจะมาเบี่ยงที่ non farm ซึ่งผมมองว่า non farm ตัวนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มนะที่จะออกมามากกว่าครั้งที่แล้วเนาะนะครับเพราะว่าต้องบอกตรงว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยออกมาค่อนข้างจะต่ำมากนะครับการที่ออกมามากกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็น ทิศทางที่เหมาะตลาดมองแล้วกันว่าอาจจะแบบเฮ้ยบวก เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองอาจจะมีสไปค์ลงมาได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับอ่ะ โอเคนะครับก็ไปติดตามดูตัวเลขสัปดาห์หน้าแล้วกันมีไลฟ์ Non-Farm กันเหมือนเดิมณเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับก็อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์กันด้วยนะครับ ข่าวต่อมานะครับจริงๆแล้วเป็นข่าวที่ไม่ได้เกี่ยวกับทองคำโดยตรงเท่าไหร่แต่ก็มีทางอ้อมนิดนึงนะครับคือล่าสุดนะครับประเทศจีนนะครับปรับลด MLF นะครับหรือว่าเป็นดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เกิดขึ้นหลังจากจีนเนี่ยไม่ได้ทำมากว่า 4 หรือ 5 ปีนะคือต้องบอกตรงจีนทำมาตลอดแต่ไม่ได้ทำครั้งใหญ่นะครับครั้งนี้เนี่ยคือทำครั้งใหญ่เลยแล้วก็อุดหนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมกลุ่มเทคโนโลยีด้วยนะครับอาลีบาบาเทนเซ็นได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากปักกิ่งนะครับโดยล่าสุดเองเนี่ยนะครับปักกิ่ง ก็มีประกาศอัดฉีดเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ในเรื่องของฮ่องกงกูก็จะมีแนวโน้มเชิงบวกในเรื่องของเขาเรียกว่า อุตสาหกรรมที่เป็นการเงินเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกแทนสิงคโปร์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในจีนหมดเลยนะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันหนึ่งในส่วนที่อาจจะเกี่ยวทางอ้อมกับทองคำก็คือแน่นอนการกระตุ้นเศรษฐกิจสภาพคล่องของเงินเนี่ยมันไหลในตลาดเยอะเนี่ยทองคำก็อาจจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกเยอะแต่ในเรื่องของอุตสาหกรรมการลงทุนหรือว่าอะไรก็ตามที่มีกระแสเงินเข้าไปในจีนเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ได้รับผลกระทบเชิงลบต่อทองคำแต่มันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าคือต้องบอกตรงว่าในเรื่องของการลงทุนในจีนเนี่ยนะครับมันไม่ได้ลงทุนง่ายขนาดนั้นมันก็ต้องลงทุนผ่านหุ้นแบบนี้เนี่ยแหละนะครับ โอเคนะครับเรามาดูในเรื่องของราคาทองคำกันบ้างนะแน่นอนว่าราคาทองคำเนี่ยผมจะเปิดเป็น day ให้ดูนะ โอ้โห ระทึกระทึกระทึกมากนะฮะ คือทองคำเนี่ยต้องมองตรงว่าหลังจากเบรกแนวต้านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นไหมว่าเบรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยยิง โอ้โหพักนิดเดียวยิงอันนี้พักนานหน่อยยิงอีกแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้พักเลยนะครับเราไม่รู้จะไปพักตรงไหนด้วยนะครับซึ่งในเทรนด์แบบนี้เนี่ยน่ากลัวนะเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มในภาพ day นะ ในการย่อ นะครับยังไม่มีเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยคือต้องบอกตรงว่าอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสยังไงฮะเปิดไปเลยอ่ะแท่งเขียวไปเลย ปุ๊บเนี่ยผมเปิดเขียวให้ดูอ่ะอย่างเงี้ยมีโอกาสเขียวเขียวไปได้เรื่อยๆเลยนะครับก็ ทำไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าการค่อยๆขึ้นแบบนี้เนี่ยแข็งแรงแล้วมีแนวโน้มในการกระชากยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าแน่นอนถ้าเกิดอยู่ดีๆทองคำเนี่ยนะมีการปรับตัวขึ้นแท่งแรงแบบนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยมีโอกาสที่จะ กระชากลงแรงได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดค่อยๆขึ้นแบบนี้เนี่ยใน 10 day นะแข็งแกร่งมากนะครับแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะ เรามาดูในเรื่องของฝั่ง4 ชั่วโมงกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง4 ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนนะครับว่ายกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา ลบก่อนนะปุ๊บ ยกขึ้นมาตรงนี้นะครับยังไม่ย่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวย่อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลงไปได้ลึกถึง 2,600 นะแต่นะครับผมมองว่า 2,600 เนี่ยมันอาจจะดู aggressive เกินไปนิดหนึ่งนะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนเราจะต้องมี non farm และนี่ที่ผมบอกว่ามันอาจจะมีการ spike ลงมาแรงๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าสนใจกว่าคือบริเวณ 2,640 เหรียญนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าลงมาได้เก็บของระยะสั้นเพื่อเล่นรอบเล่นเก็งกำไรนะทำได้แต่ถ้าไอ้เก็บยาวตรงนี้เก็บไหมไม่เก็บนะครับเพราะว่าเราให้เก็บบริเวณตั้งแต่ 2,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้วเรามีหน้าที่ค่อยๆทยอยขายอย่ารีบโลภอย่ารีบขายหมูเยอะนะครับก็ค่อยๆทยอยขายไปตามลำดับดีกว่านะครับเราไป ขายจนหมดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิป3อย่างนะครับถ้าเกิดว่ามีอย่างใดหรือ2อย่างใน3อย่างเกิดขึ้นเนี่ยค่อยขายไปให้หมดนะครับก็คือประเด็นข่าวที่โฟโมมากนะครับเศรษฐกิจ soft landing ไม่ได้เกิดแรงขนาดนั้นแล้วก็นโยบายของเฟดเนี่ยนะครับลดถึง 3-4 ครั้งและอยู่ประมาณธันวามกรากุมภาตัวนี้เนี่ย ช่วงเวลานั้นให้ขายทิ้งออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับก็สามารถเก็บได้และหลังจากนี้ในเดือนพฤศจิกายนยังมีเลือกตั้งอีกนะการเลือกตั้งโดยคาดการณ์นะครับก่อนการเลือกตั้งจนถึงการเลือกตั้งเนี่ยมีแนวโน้มที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นโดยปกตินะครับ เนื่องจากความเสี่ยงนะในการปรับเปลี่ยนการเมืองนะครับอันนี้คือแนวรับส่วนแนวต้านเนี่ย 2,000 นะครับ690 ตรงนี้สามารถเป็นแนวต้านได้เลยแนวต้านเก่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนเล่นสั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยรับ 2,640 ใช่ไหมขายที่ 2,690 ไปก่อนนะครับก็กำไรประมาณ50เหรียญนะครับส่วนเงินไทยนะครับก็แน่นอนว่าบาทก็ยังแข็งค่าต่อนะคือผมยังมองว่าบาทอาจจะทะลุไปถึง31ได้ในไม่ไกลนี้นะครับเพราะว่าเห็นหลักๆเนี่ยคือบาทเนี่ยเป็นแหล่งพักพิงเงินที่ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นเริ่มกลับมา rebound ขึ้นนะทำให้มีความน่าสนใจในเรื่องของตลาดหุ้นด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของบอนด์เองเราก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับโอกาส default ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพักเงินในบาทมันน่าสนใจมากการที่เราซื้อหุ้น conservative ค่าเงินบาทจะแข็งในจังหวะที่เราเอาเงินกลับเราก็ยังได้กำไรในค่าเงินบาทและกำไรจากการปันผลหุ้นนะครับหุ้นอาจจะไม่ได้ไปไหนด้วยนะครับเราก็หุ้นมีโอกาสขึ้นด้วยนะครับจากตลาดที่มันดูเริ่มน่าสนใจมากขึ้นแล้วกันหลังจากที่ SET rebound เกินปรับขึ้นมาเกินทะลุ 1,400 บาท นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับของเรายังเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้นี้ที่บอกกัน 2,040 นะครับขายที่ 2,680 ถึง 90 ตัวเนี้ยขายได้เลยนะครับก็กำไรประมาณ 40-50 เหรียญเนี่ยนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยคือผมแนะนำนิดนึงนะคือ ผมไม่อยากให้นักลงทุนเนี่ยนะครับโลภเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดทองคำมันลงมาแรงเนี่ยอย่าเพิ่งโลภ อย่าเพิ่งรีบเข้านะครับเพราะว่าน่ากลัวมากหลังจากนี้นะครับคือผมไม่สามารถบอกได้หรอกว่าคือในไอ้3อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ มันจะจบรอบตามหลักการนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าในเรื่องของความน่าเหลือเชื่อนะครับความที่เราไม่คาดฝันเนี่ยซึ่งมันเกิดขึ้นในตลาดการเงินตลอดเวลาเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้กังวลก่อนเข้า position ทุกครั้ง ให้ระมัดระวังทุกครั้งนะครับและเราซื้อควรมีแนว cut loss เราขายเนี่ยไม่ควรโลภ มากเกินไปนะครับอันนี้ขอเตือนไว้ตรงนี้นะเพราะว่าหลังจากนี้ทองคำจะค่อนข้างเหวี่ยงรุนแรงมากๆนั่นเองครับ โอเควันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปภาพรวมกันนิดนึงนะครับว่าจับตามองอะไรกันบ้างนะ ภาพแรกคือตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้ามีในเรื่องของ ISM PMI นะครับมีเรื่องของเฟดเจอโรมพาเวลออกมาพูดในวันอังคารวันศุกร์มี Nonfarm นะครับมีแนวโน้มว่าทองคำจะปรับตัวลงก่อนนะซึ่งเป็นแนวรับที่ดีที่จะเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องสถานการณ์ทองคำจะขึ้นต่อไหมคิดว่าจะขึ้นต่อและจะขึ้นต่อทะลุ 2,700 ในเร็วๆนี้นะครับโดยที่ให้ไปดูว่าจะขึ้นถึงเมื่อไหร่ก็ให้ไปดู3ประเด็นที่ผมพูดไปประเด็นแรกคือแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัวแรงไหม ประเด็นที่ 2 คือนโยบายของเฟดถ้าไปถึงเดือนธันวามกรากุมภาเนี่ยให้ระวังละทองจะใกล้จบรอบ ประเด็นที่3นะครับจะเป็นประเด็นในเรื่องของข่าวในตลาดนั่นเอง ถ้าเกิดว่ามีภาวะในตลาดว่าทองจะไป 3,000 4,000 อะไรพวกนี้เนี่ยมาเยอะๆเนี่ยระวังเลยแล้วออกของไปให้หมดเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ InterGOLD นะครับ ใกล้100,000 sub แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย